ระหว่าง iPad 11 นิ้วกับ iPad 13 นิ้ว เลือกแบบไหนดีคะคุณพี่ แบบไหนเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง วันนี้แก๊ปจะมาแชร์ความเห็นส่วนตัวให้ฟังนะคะสำหรับการซื้อ iPad ทั้ง 2 ขนาดนี้รับรองว่าดูจบไปเลือกไม่ผิดแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วนะคะทุกคนแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าก่อนหน้านี้แก๊ปมีรีวิว iPad ไปหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPad Gen 11 นะคะ iPad Air M3 หรือ iPad mini 7 มีการเปรียบเทียบเรื่องสเปคต่างๆ ให้ครบหมดแล้วนะคะ สามารถไปกดตามดูได้เลยนะคะ หลังจากที่แก๊ปรีวิวตัวนั้นออกไปอ่ะแก๊ปก็ได้รับคอมเมนต์มาจากเพื่อนๆว่าอยากให้รีวิวเปรียบเทียบหน่อย ระหว่าง iPad 11 นิ้วกับ iPad 13 นิ้ว เลือกแบบไหนดี ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้แก๊ปมาแชร์ความเห็นส่วนตัวให้ฟังค่ะ ซึ่งเธอก่อนอื่นเลย ฉันต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของแก๊ปเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นจากประสบการณ์ส่วนตัวของแก๊ปที่มีกับ iPad 13 นิ้ว แล้วก็ตัว iPad 11 นิ้วนะคะว่าในชีวิตการใช้งานความเป็นจริงของแก๊ปแล้วเนี่ย แก๊ปมีความเห็นยังไงบ้างกับขนาดหน้าจอที่ต่างกันทั้ง 2 อัน ซึ่งตัวอย่างที่แก๊ปเอามาใช้งานวันนี้นะคะ ก็คือจอ 11 นิ้วเป็นของ iPad Air M3 นะคะ แล้วก็ตัว 13 นิ้วเนี่ยนะคะ เป็นของ iPad Pro M1 นะคะ ซึ่งตัวนี้แก๊ปใช้มาหลายปีมากๆแล้วนะคะ แล้วทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ ซึ่งตัวแก๊ปเองก็มีประสบการณ์การใช้ iPad ทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ทั้งจอ 11 และ 13 ซึ่งต้องบอกว่าตัวแก๊ปเองก็มีแง่มุมนะคะ ที่ต่างกันนะคะสำหรับ iPad ทั้ง 2 ขนาดนะคะ อยู่ 4 หัวเรื่องด้วยกัน ซึ่ง 4 หัวเรื่องที่ต่างกันนะคะ เรื่องแรกเลยก็เป็นเรื่องของการพกพานะคะ ส่วนเรื่องที่ 2 เลยก็เป็นเกี่ยวกับการวาดภาพการใช้หน้าจอต่างๆนะคะ แล้วเรื่องที่ 3 ก็คือเป็นเรื่องของการทำงานนั่นเอง และเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 4 เป็นเรื่องของความบันเทิงนะคะ ซึ่งวันนี้ 4 หัวข้อหลักๆนี้แก๊ปจะเอามาเปรียบเทียบจากประสบการณ์การใช้ส่วนตัวให้ฟังค่ะ มาที่เรื่องแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการพกพานั่นเองนะคะ แน่นอนว่าถ้าพูดถึงประเด็นเรื่องการพกพาเธอ ฉันมองว่าประเด็นนี้ค่อนข้างสำคัญมากๆ เพราะว่าหลายคนอะเลือกซื้อ iPad อะเพราะมันพกพาสะดวกจริงไหมมันเป็นแบบ device ที่เราพกออกจากบ้านไป แล้วด้วยขนาดหน้าจอที่ใหญ่ มันทำให้เราทำงานได้หลากหลายยิ่งขึ้นมากกว่าพวก iPhone เนาะแต่หลายคนที่เลือกพก iPad ก็เพราะมองว่ามันเบากว่าพวกแล็ปท็อปด้วยนะคะ แล้วด้วยความที่อุปกรณ์ iPad อ่ะมันรองรับพวก Pencil ต่างๆ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบส่วนใหญ่คนที่เลือกซื้อ iPad จะเอาออกนอกสถานที่นั่นเอง ซึ่งเรื่องของการพกพาแก๊ปต้องบอกว่าจากความเห็นส่วนตัว 11 นิ้วกับ 13 นิ้วเนี่ย ความเห็นแก๊ปเลยก็คือตัว 11 นิ้วเนี่ยพกพาง่ายกว่ามากๆ ไม่ว่าจะเป็นขนาดนะคะ หรือตัวน้ำหนักเองก็ตาม 2 สิ่งนี้ส่งผลมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ยิ่งจอใหญ่แบบ 13 นิ้วอ่ะ เวลาใส่กระเป๋าถือกระเป๋าสะพาย มันยากมากเธอกระเป๋าเธอต้องใบใหญ่พอสมควร ในขณะที่ 11 นิ้ว จะใส่กระเป๋าแล้วพกพาได้ง่ายกว่านั่นเอง แล้วที่สำคัญก็คือขนาดทั้ง 2 ตัวนี้มีความต่างนะคะ ซึ่ง 11 นิ้วจะเบากว่าแบบเห็นๆเลย ถ้าถามฉันในแง่ของความคล่องตัวแล้วการพกพา ฉันบอกเลยว่าใครคิดว่าต้องการ iPad สักตัวออกไปทำงานข้างนอกร้านกาแฟนั่นนู่นนี่นะคะ แล้วก็หน้าจอใหญ่ประมาณหนึ่งเพียงพอต่อการใช้งาน ส่วนตัวฉันน่ะ ฉันเชียร์เป็น 11 นิ้วมากกว่า เพราะว่าค่อนข้างทำงานได้หลากหลาย จะงานวาดเขียนงานเอกสาร จอประมาณนี้ก็สามารถทำได้หมดนะคะ แต่สำหรับใครที่บอกว่า โอ้โห ออกไปข้างนอกแล้วต้องการแบบ ใช้สายตากับหน้าจอนานๆเลยอะไรเงี้ยฉันต้องบอกว่าตัว 13 นิ้วอ่ะมันก็คงสบายตามากกว่าจริงๆเนาะถ้าพูดถึงเรื่องนี้ แต่ในแง่ของการพกพาเธอ 13 นิ้วมันทั้งหนัก และใหญ่กว่า ถ้าเธอเป็นผู้ชายตัวใหญ่มากและกระเป๋าเธอใบใหญ่อยู่แล้วก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่สำหรับคนทั่วไปที่พกพา iPad ออกไปทำงาน เก็บมองว่าทั้งจอ 11 นิ้วกับ 13 นิ้วอะทำงานได้ทั้งคู่เนาะ แล้วถ้าเป็นเรื่องของการพกพาที่สะดวก แก็บให้ iPad 11 นิ้วเหมาะที่สุดค่ะ เรื่องที่ 2 ที่จะพูดนะคะ เป็นเรื่องของ Apple Pencil การวาดและการออกแบบนั่นเอง แน่นอนว่าปัจจุบันนี้ iPad มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ Apple Pencil นะคะ อย่างถ้าเป็นรุ่น Air M3 เนี่ยตอนนี้เขารองรับ Apple Pencil Pro ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งเก็บเชื่อว่าหลายคนที่เลือกซื้อ iPad มา เราก็ต้องกะว่าเอามาใช้คู่กับ Pencil อันนี้เป็นจุดแข็งเลยที่ทำให้พวก iPad อะทำงานได้มากกว่าแล็ปท็อปนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่อง Pencil การวาดต่างๆ แล้ว เก็บต้องบอกเลยว่าจริงๆ จอทั้ง 2 ไซส์เนาะไม่ว่าจะเป็น 11 นิ้วหรือ 13 นิ้วอะด้วยความที่เป็นจอของ iPad เหมือนกัน มันก็ทำงานได้เหมือนกันหมดเลยเนาะแต่เก็บต้องบอกเลยว่าถ้าพูดถึงการเขียนการวาดจอ 13 นิ้วจะได้เปรียบกว่านะคะ แต่วงเล็บใครที่รู้ตัวว่าเป็นสายครีเอเตอร์ วาดภาพ งานโปรแกรม งานออกแบบดีไซน์ต่างๆ แล้วต้องใช้เวลาเยอะๆ นานๆ เป็นชั่วโมงชั่วโมงอยู่บนหน้าจอของ iPad ในการใช้ Pencil ในการขีดเขียนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวแกมองว่าจอ 13 นิ้วอ่ะค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าจอ 11 นิ้วมากๆนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวของแก๊ปอ่ะ การเขียนวาดต่างๆ บนจอ 13 นิ้ว มันสบายกว่ามากๆเธอ เพราะว่าพื้นที่ space บนหน้าจอมันเยอะกว่าแบบเห็นได้ชัด เวลาวาด เวลาเขียนอะไรเงี้ย มันทำงานได้ดีกว่ามากๆ แล้วก็สบายตากว่ามากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับจอ 11 นิ้ว แก๊ปต้องบอกว่าจริงๆ แล้วความเห็นส่วนตัวแก๊ปจอขนาด 11 นิ้วไม่ได้เป็นจอขนาดที่แย่เลยนะคะ จริงๆ ก็เพียงพอต่อการใช้งาน แล้วก็รองรับการใช้งานทุกรูปแบบเลย ถ้าถามแกว่าเรื่องการวาด 11 นิ้วกับ 13 นิ้วอันไหนดีกว่ากัน แก๊ปแนะนำอย่างนี้ค่ะ มือโปรวาดเยอะๆ เป็นเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงบนหน้าจอ iPad หมดเวลาส่วนใหญ่ไปกับการวาดซื้อมาเพื่อวาดไป 13 นิ้วเถอะค่ะ แก๊ปว่าค่อนข้างสบายตามากๆ แล้วระยะยาวในการทำงานดีกว่าจริงๆ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นแบบใช้งาน iPad ทั่วไป ใช้งานวาดงานอะไรบ้างเนาะแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาตรงนี้เยอะใช้งานทั่วไปไม่ได้โปรมากแก๊ปมองว่าจริงๆจอ 11 นิ้วก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะคะใหญ่เพียงพอต่อการเขียนแล้ว แล้วก็หน้าจอประมาณนี้พกง่ายไปไหนก็สะดวกด้วย แล้วอีกเรื่องที่จะไม่พูดไม่ได้ iPad จอ 11 นิ้ว เวลาเขียนบนโต๊ะทำงานเขาจะไม่กินเนื้อที่โต๊ะมาก แต่ถ้าคุณเลือกซื้อเป็น 13 นิ้ว บอกเลยว่าโต๊ะทำงานนั้นๆจะต้องมีพื้นที่ประมาณนึงเลยนะคะ เพราะว่าไซส์เขาว่าต่างกันพอสมควรเลยเธอดูสิจ๊ะ มาที่การทำงานเอกสารกันบ้างนะคะของ iPad 2 ขนาดทั้ง 11 นิ้วกับ 13 นิ้ว ถ้าพูดถึงเรื่องงานเอกสารต่างๆ ฉันต้องบอกเลยว่าจริงๆ ทั้งจอ 11 นิ้วกับ 13 นิ้ว ใช้งานได้ดีทั้งคู่เนาะงานเอกสารเพียงพอต่อการใช้งานหมดเลย เพียงแต่ถ้าเจาะลึกสำหรับงานเอกสารเลย ฉันต้องบอกเธอว่าจอ 13 นิ้วก็จะสบายกว่า 11 นิ้วนั่นแหละ เพราะพื้นที่จอมากกว่านั่นเองนะคะ ใครที่ใช้แบบทำงานเอกสารเยอะๆทำงานเอกสารนานๆ แล้วอยากทำงานบน iPad เท่านั้นอะไรเงี้ยแกมองว่าจอ 13 นิ้วอาจจะได้เปรียบกว่า แต่ถ้าถามฉันจอ 11 นิ้วก็ไม่ได้แย่เนาะ แต่ความต่างได้เปรียบเสียเปรียบจะเฉือนกันตรงนี้ค่ะ ตรงการที่แบบ multitasking หรือเป็นการแยกการทำงาน 2 หน้าจอนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างอันเนี้ยจะเป็นของตัว iPad Air แก๊ปลองแยกเป็น 2 หน้าจอดูก็คือจอหนึ่งนะคะ เล่นเว็บ แล้วอีกจอหนึ่งทำงานเอกสาร เพื่อนๆจะเห็นว่าพอแบ่งออกมาจริงๆแล้วอะจอ 11 นิ้วอะจะใช้งาน 2 หน้าจอได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าตัวฝั่งที่เป็นงานเอกสารนะมันจะค่อนข้างเล็กพอสมควรเลยนะคะ ตัดภาพมาที่จอ 13 นิ้วนะคะ อันนี้คือจอ 13 นิ้วนะทุกคน พอแบบ multitask แยกหน้าจอปุ๊บอะเธอจะเห็นเลยว่าจอ 13 นิ้วอะสบายตากว่ามากๆ แล้วไซส์ประมาณนี้ฉันบอกเลยว่าด้านหนึ่งเล่นเว็บ จะพิมพ์เอกสาร Excel ตารางต่างๆทำได้หมดเลยนะคะ ด้วยความที่หน้าจอใหญ่เพียงพอ เนี่ยเธอสามารถเทียบได้เลยจอ 13 นิ้วกับ 11 นิ้ว จะเห็นเลยว่า 13 นิ้วเนี่ยคือจอที่ใช้งาน 2 หน้าจอได้ที่แท้จริง ฉันเลยอยากจะบอกเธอว่าถ้าเน้นใช้งานแบบโปร ใช้งานเอกสารทำงานบน iPad เยอะๆ แล้วรู้ตัวว่าจะต้องใช้ 2 หน้าจอบ่อยๆ ฉันจะบอกว่าจริงๆ 11 นิ้วก็ใช้ได้ไม่ได้แย่ สามารถใช้ได้เพียงแต่จะไม่สบายตาเท่า 13 นิ้วนั่นเองนะคะ ดังนั้นใครที่รู้ตัวว่าใช้งานประมาณนี้เยอะๆ แกมองว่า 13 นิ้วค่อนข้างจะได้เปรียบ อาจจะสรุปได้เลยว่าทำงานเอกสารทั่วไปจอเดียวจริงๆทั้ง 11 นิ้วและ 13 นิ้วสามารถใช้งานได้ดีทั้งคู่เลยในความเห็นของแก๊ป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการใช้งาน 2 หน้าจอ มีการแบบหั่นหน้าจอครึ่งและทำงาน 2 อย่างพร้อมกัน แก๊ปมองว่าถ้าคุณใช้งานแบบนี้บ่อยๆ จอ 13 นิ้วจะได้ประโยชน์และได้เปรียบกว่านะคะ ก็คือมันสบายตากว่ามากๆนั่นเอง และมาเรื่องสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของความบันเทิงดูหนังฟังเพลงต่างๆนะคะ แก๊ปต้องบอกเลยว่าถ้าเทียบกันของทั้ง2ขนาดหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นจอ 11 นิ้วหรือ 13 นิ้ว จอ 2 ขนาดนี้รับชมสื่อได้ดีทั้งคู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะดูสตรีมมิ่งอะไรต่างๆ ส่วนตัวแก๊ปมองว่าค่อนข้างทำออกมาได้ดี ก็อยู่ที่คุณแล้วล่ะค่ะว่าชอบพกพาแบบไหน ถ้าเต็มตาที่สุดแน่นอนว่า 13 นิ้วก็จะเต็มตาสุด แต่สำหรับรูปแบบการใช้งานของ iPad อะเธอ ฉันว่ามันก็ต้องเน้นพกพาด้วย ซึ่งตัวฉันเองอะมองว่าจริงๆจอ 11 นิ้วอะก็เพียงพอต่อการใช้งานและประสบการณ์การรับชมที่ดีอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นสรุปถ้าพูดถึงเรื่องของการรับชมสื่อต่างๆ บันเทิงหนังสตรีมมิ่งนั่นนู่นนี่ ส่วนตัวแก๊ปชอบ 11 นิ้วมากกว่า เพราะว่าแน่นอนว่าถ้าเราอยู่บ้านอะเราก็ดูหนังผ่านทีวีหรืออะไรก็ได้ แต่ถ้าคุณเลือกจะดูผ่าน iPad แน่นอนว่าคุณเน้นพกพา คุณเน้นเอาออกไปใช้วางในที่ต่างๆ ที่คุณแบบสามารถนั่งทานข้าวไปด้วยดูไปได้ด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งจริงแกมองว่าขนาดไซส์ 11 นิ้วเป็นไซส์ที่ดูหนังแบบกำลังดีแล้ว ไม่เปลืองเนื้อที่มาก ใหญ่เต็มตานะคะ แล้วก็ถ้าถามแก๊ปประสบการณ์ในการรับชม แก๊ปไม่ติดเลยสำหรับจอ 11 นิ้ว แต่สำหรับใครนะคะที่งบไม่อั้นเนาะ แก๊ปต้องบอกว่าถ้าคุณซื้อเป็นตัว 13 นิ้ว แล้วเล่นเป็นรุ่นโปร ตัวนี้จอเขาจะมีสเปคที่เหนือกว่าจอ 11 นิ้วทั่วไป อย่าง iPad Air M3 เนี่ยก็จะเป็นจอปกติ แต่ถ้าคุณมาเล่นเป็นรุ่นโปร เธอฉันจะบอกว่าจอของรุ่นโปรอ่ะเขามีสเปคที่เหนือกว่าจอปกติ ซึ่งสีดำจะดำสนิทจริงๆ ใครที่เป็นสายแบบชอบดูคอนเทนต์นั่นนู่นนี่ บางทีมาดูจอ 11 นิ้วอ่ะ สีดำมันจะดำไม่สนิท แต่ถ้าคุณซื้อเป็นโปร 13 นิ้ว ฉันจะบอกเลยว่าจอเขาทำมาดีมาก สีดำดำสนิทเลยนะคะ ประสบการณ์ในการรับชมจะดีมากๆ แต่ถ้าถามความเห็นส่วนตัวของฉัน การดูสื่อความบันเทิงต่างๆ จอ 11 นิ้วกับ 13 นิ้ว ส่วนตัวฉันให้จอ 13 นิ้วเป็นจอที่โปรดปรานที่สุดนะคะ เพราะว่าใหญ่กำลังดี รับชมสื่อก็แบบเลิศ สรุปตามความเห็นของแก๊ปนะคะ แก๊ปมองว่าสำหรับการใช้งานทั่วๆไปเนาะ คุณแบบใช้ทำเอกสารตัดต่อนะคะ แล้วก็สตรีมมิ่งต่างๆ มีการเล่นเว็บพิมพ์เอกสารทั่วๆไปเลย มีการวาดขีดเขียน Apple Pencil บ้าง แก๊ปมองว่าจริงๆ จอ 11 นิ้วอะเพียงพอต่อการใช้งานมากๆ ส่วนตัวค่อนข้างเอนไปทางจอ 11 นิ้ว เพราะรูปแบบการใช้งานของแก๊ปเป็นแบบนั้นเองนะคะ ชีวิตประจำวันแก๊ปใช้งานประมาณนั้น จอ 11 นิ้วเป็นอะไรที่พกสะดวก แล้วก็รองรับทุกการใช้งานที่แก๊ปกล่าวมานะคะ ส่วนตัวถ้าใครใช้งานคล้ายๆแก๊ปแบบนี้แนะนำให้ไปจอ 11 นิ้ว แต่สำหรับใครที่เป็นสายโปรทำงานโปรไม่ว่าจะเป็นงานวาดงานเขียน หรือทำเอกสารด้วยนะคะ แล้วบางทีก็ทำงาน2หน้าจอเน้นการทำงานเป็นโปรนะคะ แล้วก็ไม่ได้พกพาไปข้างนอกบ่อย หรือถ้าจะไปไหนพกออกไปทีเดียวเนี่ยคือตั้งปุ๊บแล้วนั่งยาวเลยนะ กลุ่มนี้แกมองว่ายังไงคุณก็ไปจอ 13 นิ้วเหอะ เพราะว่ามันทำงานได้ดีกว่ามากจริงๆ 1 สบายตากว่า 2 ทำงานสะดวกกว่านะคะ แล้วก็ 3 ส่วนใหญ่รุ่นจอ 13 นิ้วอย่างรุ่นโปรเนี่ย สเปคหน้าจออะไรเขาดีกว่ามากๆสำหรับแก๊ปก็คือเลือกให้เหมาะกับการใช้งาน ใช้งานทั่วไป 11 นิ้วแกว่าเพียงพอ แต่สำหรับใครใช้งานสายโปรใช้หน้าจอเยอะๆ มีการวาดขีดเขียน คุณไป 13 นิ้วได้เลย แนะนำว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และนี่ก็คือรีวิวเปรียบเทียบระหว่างการซื้อ iPad จอ 11 นิ้ว กับการซื้อ iPad จอ 13 นิ้ว แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่า iPad จอ 11 นิ้วกับ 13 นิ้ว แบบไหนเหมาะกับการใช้งานของเพื่อนๆมากกว่ากัน ก็อย่าลืมมาแชร์แกฟังที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าเธอกำลังตัดสินใจซื้อ iPad อยู่นะ ฉันจะบอกว่าช่องของฉันมีปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ทั้งรุ่น 11 นิ้ว และรุ่น 13 นิ้ว สามารถกดสั่งซื้อผ่านตะกร้าของแก๊ปได้เลยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก๊ปในการทำคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
แล้วสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ตอนนี้ช่องเรามี TikTok แล้วนะคะ ทุกคนสแกนได้นะ